เอาละครับอาปอนภูวิน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างสองคนกับการ
โอ้
ทำงาน
ช่วงนี้เราสองคนก็อย่างที่เห็นนะมันก็วิ่งงานเรื่อยๆเนาะปัจจุบันเกือบทุกวันเลยใช่
อ่าใช่ ก็วันนี้มางานของ m i n e r e ครับก็จะเป็นเรื่องการเปิดตัวของขวด rPET ที่เป็นรีไซเคิลพลาสติกครับผม
ครับผมใช่
ครับ
ปกติเราสองเป็นสายรักโลกอยู่แล้วไหม
โอ้จริงๆแล้วผมเป็นสายรักโลกนะครับคือจริงๆแล้วปกติเวลาผมแบบว่าอยู่บ้านหรือชีวิตประจำวันเงี้ยเวลาเราดื่มน้ำพลาสติกใช่ไหมครับคือเวลาผมเห็นแบบขยะที่มันแบบมันแบ่งว่าแบบว่าเออชนิดแต่ละชนิดเป็นยังไงผมก็จะทิ้งพวกแบบว่าขยะรีไซเคิลอะลงในถังรีไซเคิลเงี้ย
ครับผมก็เหมือนกันนะผมแต่ว่าผมจะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการขับรถ
ครับ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นตัวเลข กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
ให้มันต่ำๆผมจะชอบให้มันสูงๆดังนั้นเวลาผมขับรถมันจะเหมือนเล่นเกมอยู่ว่าเอ้ยทำยังไงให้ตัวเลขนี้มันสูงที่สุดเท่าที่ทำได้
อ่า
ขับไม่เกิน80หรอ
ฮะ ก็ ผมเคยขับได้เยอะสุดคือแบบ21 22กิโลเมตรต่อลิตร
โหทำยังไงอ่ะเอาแชร์นี่ทำยังไง
ถ้า เอาง่ายๆคือพยายามเบรกน้อยที่สุดครับปล่อยให้รถมันแบบชะลอเวลาอยู่บนทางด่วน
รถชะลออาใช่
งั้นแสดงว่าคุณเราพึงกะระยะแม่นมาก
แต่แล้วเป็นมาคนที่ขับรถเก่ง
ก็ได้อยู่ครับผมก็ได้อยู่ก็เผื่อเป็น trick เล็กๆน้อยๆเผื่อจะไปใช้กันที่บ้านครับ
ครับ
เคยนั่งรถไปกับเขาไหม
โอ้ยผมนั่งประจำฮะ
เออเป็นไงเป็นไงเขา
เออใช่ไหม
ทักษะการขับรถเขาขับรถเขาเป็นไง
จริงๆแล้วเป็นคนขับขี่ปลอดภัยมากนะคือเขาจะเป็นคนที่ชอบรถใช่ไหมครับแล้วก็จะมีความรู้เรื่องรถค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะปรึกษาเขาเพราะว่าก็ใช้รถรุ่นเดียวกันด้วยอะไรเงี้ย
เออ
อืมครับ
เออ อยู่กับเขาแล้ว safety ไหม
โอ้ safety ไหมครับโอ้ safety อยู่แล้ว เพราะเราเป็น
<laughs> ต้องถามคนนั่งคนขับไม่มีสิทธิ์พูด
อ่าเพิ่งผ่านวันเกิดของ
ใช่วันเกิดภูวินใช่ครับ
โอวินมาเป็น
ครับ
ใช่
ไงบ้าง
ผม
วันเกิดมาเป็นไงบ้างเอ่ย
วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างลูก
ครับ
กีตาร์นี่คือ
เดี๋ยว วันเกิด
วันเกิดปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับทุกคนให้กำลังใจกันเยอะมากแล้วก็ให้คำอวยพรกันเยอะมากก็ขอบคุณทุกฝ่ายขอบคุณทุกคนที่ช่วย support ไม่ว่าจะต่างประเทศในเมืองไทยแล้วก็ที่มาที่งานครับขอบคุณมากๆครับผม
อ่า แฟนคลับจัดเต็มขนาดไหนสำหรับแฟนคลับเรา
จัดเต็มมากคือแบบอย่างเช่นอีเวนต์วันที่7หลังจากเนี้ยหลังจากวันเกิดผมก็คนก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาสุขสันต์วันเกิดกันเยอะมากๆเลยก็ดีใจมากเลยครับผม
แต่คนข้างๆล่ะ
คนข้าง
อ่ะ
ผมนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วผมอยากจะสารภาพครับตอนแรกอะผมนึกว่าวันเกิดเขาก็คือวันที่9
ๆแรง
แต่ว่า
แล้วทีนี้
มาก
ที่
แล้วทีนี้คือวันที่3ผมก็แบบเฮ้ยวันเกิดภูวินมันวันที่5นี่หว่าใช่แล้วก็แบบจริงเราก็แฮปเขาเร็วนะ
<laughs> ใช่
ผมพูดแฮปไปกี่รอบคุณบอกเขาสิ
เออ
ประมาณ100 รอบได้ครับ <laughs> คือให้ context อย่างนี้ก่อนครับผม วันที่ 9 เป็นงานวันเกิดที่จัดกับแฟนคลับ
อ่า
คือเหมือนแบบ แฟนคลับก็มาฉลองวันเกิดด้วยกันแล้วเขาอะมาด้วยเขาก็เลยคิดว่าเป็นวันที่ 9
เออ
จำ
เออ
ใช่ตามคิวงานคือวันที่ 9
คิวงานใช่เพราะว่าเขาทำงานทุกวันใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ของขวัญก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษให้เขา
อ๋อครับผมใช่ครับก็คือนั่นแหละครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับผมเครื่องเล่นดนตรีนะฮะ
อ่า
ครับ
แต่ทำไมให้กีตาร์เขาอ่ะ
กีตาร์หนึ่งตัว
คือตอนแรกอะผมถามเขาก่อนหน้านี้ว่าเออแบบว่าวันเกิดอะอยากได้อะไรเพราะว่าคือเราก็อยากจะซื้อของที่แบบว่าที่ชอบให้อะไรอย่างงี้แบบว่ากลัวซื้ออย่างอื่นมาแล้วแบบไม่ถูกใจจะไม่ชอบอะไรก็อยากจะซื้อของที่เขาแบบว่าใช้แล้วเออมันใช้ประโยชน์ได้
อืม
request เอง
ก็ใช่เขาบอกว่าเอออยากได้กีตาร์อะไรเงี้ยครับผม
ครับผมก็ ตอนแรกตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจริงๆเพราะว่ามันราคาสูงแต่พอจริงๆแล้วก็แบบโอ้
เออ อ่า
เป็นยังไงบ้างคะพอได้มาแล้ว
ก็เป็นไงบ้างพอเห็น
<laughs> ครับ
พอได้หยิบจับแล้วเป็นไงบ้าง
พอได้จับแล้วก็เมื่อคืนเปิดไลฟ์เลยครับผม
หมดแล้วเลย
<laughs> เมื่อคืนเปิดไลฟ์เล่นโชว์เลยครับเอากีตาร์ตัวใหม่โชว์เลย
เปิดร้านอ่า
เรียกว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจใช่ไหมคะคุณค่ะ
ใช่ ครับก็น่าจะได้เอามาออกงานครับผมเออ
โอ้ อยากได้มาก ตอนนี้ก็คืออยากได้มากตอนแรกไปร้านดนตรีใช่ไหมถามผมว่าเฮ้ยเอาตัวไหนดีตอนแรกเลือกก่อนเลือกอันเล็กๆสักพักหนึ่งบอกเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะอยากไปดูตัวหนึ่งแล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็แบบเนี่ยอยากได้ตัวนี้แล้วมาดูราคาก็โห
ใช่ใช่ <laughs>
เออ
แต่ว่า
ตัวเองเลยเหรอ
ไอนะครับผม
เลือกเองเลยครับผม
<laughs>
พาไป
พาไปเลือกเหรอ
เลือกเองเลย
ก็ไปด้วยกันครับผมที่ตรงนี้เลยตรงร้านที่พารากอนเลยครับผม
อ่าไปด้วยกัน เออ
ตรงนี้
แปลว่า
อ๋อ
ใช่
จ่ายเงินอย่างเดียว
เราเป็นหน้าที่จ่าย
เอาเข้าใจกันใช่ครับ
<laughs>
ก็วันเกิดวันพิเศษมันมีแค่ปีละครั้งครับผมก็นั่นแหละนิดหน่อยนิดหน่อย
อย่างนี้กังวลไหมเดี๋ยวพอวันเกิดเขาเราจะยังไงดีคุย
เขาบอกแล้วว่าวันเกิดปีหน้าถ้าเกิดอยากได้เบสจะซื้อให้นะพูดแบบนี้
โอ้
เออใช่เพื่อจะได้มาเล่นด้วยกันครับผมเป็น
อ่า
เออ
วงกีตาร์เบส
ตั้งวงเลย
ครับขาดกลองครับ
ใกล้ละ นอกจาก กับแฟนคลับเป็นยังไงบ้างกับ meeting แฟนคลับ
<laughs> ไอ้นะครับ
วันที่9ที่ไปเจอแฟนคลับ
วันที่ 9 ไปเจอแฟนคลับแฟนคลับทุกคนน่ารักมาก คือทุกคนมาด้วย energy ที่แบบ พร้อมที่จะมาสนุกกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้เป็นวันเกิดที่เราพยายามจะช่วย cheer up ทุกคน แล้วก็พยายามจะมีอะไรพิเศษสำหรับคนที่เสียสละมาในวันนั้น เพราะว่าวันนั้นก็มีคนที่แบบ มาในวันเกิดตัวเองด้วย ก็พยายามจะทำอะไรนู่นนี่นั่นให้ ทุกคนมาและคุ้มค่าครับผม
เรียกว่าก็แต่ว่าความสุขให้กันและกัน
ครับผมใช่
ผู้วิถามเหตุการณ์ที่หน้าตึกหน่อยที่แบบมีการดึงแขนอะไรแย่งแขนแย่งแขน
อ่า เรื่องซาเซ็ง
อ๋อ
เรื่องแก่เป็นไงบ้างเหตุการณ์นั้นเล่า
ยังอยู่ดีไหมคะ
จังหวะนั้นหน่อยที่มันเกิดอะไรขึ้น
เออคือจริงๆแล้ววันนั้นต้องบอกว่าคือวันที่เราไปซื้อกีตาร์กันเนี่ยแหละที่
ใช่
อ๋อวันนั้นเลย
พารากอนแล้วใช่ครับผมก็ ก็มีตั้งแต่ตรงพารากอนแล้วแล้วก็ผมก็ได้นั่ง BTS ไปเก็บของแล้วก็ไปที่ตึกครับไปทำงานต่อแล้วทีนี้ก็เจอแฟนๆคลับที่อยู่ข้างล่างตึกเนี่ยแหละครับก็ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากครับคือเขาขอเราถ่ายรูปแล้วก็ ตอนแรกปฏิเสธไปเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าใครขอถ่ายรูปผมจะให้แต่ว่าเผอิญวันนั้นผมรีบไปที่อื่นต่อ
อ่า
ก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็เกิดภาพอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยแหละครับซึ่ง
คือเขาพยายามดึงรั้งเราไว้หรือยังไง
ก็ดึงไปถ่ายรูปอะครับผมซึ่ง
อ่าฮะ
ไม่ได้อะไรครับก็แค่ จะบอกว่ามันเป็น ผมจะพูดยังไงดี ก็แค่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือผมตกใจ
เออ
หน้าที่ออกไปคือผมตกใจเพราะผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้น แต่ก็ เข้าใจว่าตื่นเต้นครับผม แล้วก็เข้าใจความตื่นเต้นของการเจอแบบเจอคนที่ชอบเพราะว่า
ชอบเออ
เราก็เป็นแบบเวลาเจอแบบศิลปินที่ชอบจริงๆอ่ะเราก็อยากจะแบบเข้าไปถ่ายรูปเราก็อยากจะอะไร
ใช่ใช่ใช่ ศิลปินที่ชอบก็ใช่
แต่ก็ ทุกเรื่องราวมันก็มีหลายมุมหลายเหตุการณ์ก็
แสดงว่าเราไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์ที่เขาโดนจู่โจมอะไรแบบ
เป็นครั้งแรกครับผมก็เลยแบบเหมือนกับว่าผมเองก็
ครั้งแรก
ทำตัวไม่ถูกด้วยแต่โชคดีมี
เออ
พี่ staff ของ GMM ที่อยู่แถวนั้นพอดี ครับผมก็แต่ผมเข้าใจคนนั้นมากๆเลยครับผมว่าแบบมันเป็น moment ที่ตื่นเต้นแล้วเขาเจอเราด้วยใช่ก็
เจอแล้วเขาเจอเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆเหมือนพี่ภูวินแบบโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบทวิตข้อความไปว่าเหมือนแบบไม่ต้องมาส่งแบบที่คอนโดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไปที่ชายชาลาพอ
ไม่ ได้อะไรครับผม
แปลว่ามีคนไปเหรอ
แสดงว่ามีคนที่ไป
คือวันเดียวกันเลยครับผม คือพอดีผม เอาของหลังจากที่ได้กีตาร์มาผมเอากีตาร์ไปเก็บที่ห้องก่อนแล้วก็ค่อยไปงานต่อครับผม ใช่ก็มันก็เลยเป็นเหตุการณ์เรียงกันวันนั้นเลยว่าเขาก็ ไปที่หน้าคอนโดด้วย
จริงๆมันเป็นครั้งแรกไหมคะที่มีคนตามไปที่คอนโด
เป็นครั้งแรกไหมไม่ใช่ครั้งแรกครับผมแต่พอเหมือนกับว่าวันนั้นมัน
ก็มันหลายอย่างใช่
มีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะก็เลยแบบผม ก็ อยากจะบอกนิดหน่อยว่า นิดนึงนะ
อา
เข้าใจแต่
อาจจะต้องเว้นระยะนิดหนึ่ง
ครับผมไม่แต่ถ้ามาเจอกันแบบบังเอิญเจอหรือมาเจอกันเวลางานอย่างเงี้ยผมยินดีมากที่จะแบบที่จะมานั่งคุยที่จะมาอะไรถ้าผมไม่รีบ
เออ งานเนี่ยนะ อา
ครับผม
แต่จริงๆเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไหมเพราะแบบแฟนคลับเริ่มรู้แล้วว่าแบบเราอยู่ตรงนี้นะ
เออว่ากังวลไหม
เออไม่ค่อยเป็นห่วงครับเพราะผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเขาไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์ร้ายครับ
อา
คนที่มาติดตามเราคนที่มานี่เราคือเขาอยากจะมาคุยกับเราเขาอยากถ่ายรูปกับเราเขาอยากจะมาช่วย support เราดังนั้นผมไม่คิดว่ามันอันตรายครับผม
แต่กับบางคนมันรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัวไงภูวินแบบเดี๋ยวมาถ่ายรูปเรานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่าการที่เราสองคนมาอยู่ตรงนี้มันเสียสละความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วครับผมดังนั้นผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่คนที่มาอยู่ณจุดนี้ต้องรับให้ได้อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรครับผม
แต่ก็อาจจะแบบขอให้มี limit นิดนึงว่าได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ อย่างคอนโดอะครับผมก็
ใช่เออคือที่พักส่วนตัวอะไรเงี้ยอาจจะต้องเว้นให้นิดหนึ่ง
เออ ใช่ครับที่พักส่วนตัวก็อาจจะนิดนึงครับผมใช่
แต่ก็ยินดีพร้อมเจอเขาตามงานตามอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับถึงเจอในที่สาธารณะเวลาแบบมาเดินห้างหรือว่าเจอข้างถนนผมก็ไม่ได้อะไรครับผมก็ยินดีถ่ายรูปยินดีคุยกันครับ
เออ
แล้วอย่างปอนอ่ะเคยเจอเหตุการณ์
ครับผม
ปอนเออ
ครับผมใช่ผมก็เจอเมื่อเดือนก่อนครับผมกับรถของผมจริงๆแล้วพวกเราสองคนก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับทุกคนครับแต่คือ
อา
อืม
ผมอาจจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของทั้งแฟนคลับแล้วก็ตัวเรามากกว่าเพราะว่าอย่างเช่นรถเราโดนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นของนอกกายอะไรเงี้ยมันโดนไปมันซ่อมได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดอะไรอันตรายขึ้นกับแฟนคลับอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันอันตราย
อา
อืม
มากกว่าไม่คุ้มครับผม
เราถึงไม่ถึงขั้นแบบว่าต้องมีมาตรการหรือว่าคุยกับคุณ
อ่ะ
staff ทางค่ายว่าเฮ้ยช่วยดูตรงนี้นิดหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันมีพนักงานที่อยู่ในบริษัทแต่ผมเห็นว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาทำงานหนักกันอยู่แล้วก็แบบการเคลียร์งานกลับบ้านผมก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปส่งเดี๋ยวผมไปเองได้
อา ไม่เป็นไร ไปได้
ใช่แต่จริงๆแล้วค่ายก็มีมาตรการอยู่แล้ว
มีการ
มาตรการ
ครับผม
อยู่แล้วในการ
ใช่ครับ
ใช่
ดูแลพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ครับผมใช่แต่เพิ่นวันนั้นผมบอกเขาผมเป็นคนบอกเขาเองว่าไม่เป็นไรครับ
อาไม่เป็นไรไปเองได้
เดี๋ยวผมไปเองได้ใช่
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ